ต่อไปนี้เป็น 5 เหตุผลที่ทำให้คุณเลือก gaming โน้ตบุ๊ก ASUS ROG Zephyrus G14 ตัวนี้
เกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่าง
สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมพี่หลามจิโกไอทีครับ วันนี้ผมอยู่กับ gaming โน้ตบุ๊ก ASUS ROG รุ่น Zephyrus G14 เวลาเราจะเลือกซื้อ gaming โน้ตบุ๊กสักหนึ่งเครื่องนะครับ เราก็จะเอาเหตุผลหลาย ๆ ข้อมาใช้ในการตัดสินใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปทรง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสเปค หรือว่าฟังก์ชันในการใช้งานนะครับ วันนี้ผมมี 5 เหตุผลที่จะทำให้คุณต้องเลือก ASUS ROG Zephyrus G14 ตัวนี้ 1. ดีไซน์สวยโดดเด่น ASUS ROG Zephyrus G14 นะครับ ถือเป็น gaming โน้ตบุ๊กที่มีดีไซน์โดดเด่น ไม่เหมือน gaming โน้ตบุ๊กตัวอื่นเลยนะครับ ผมจะให้คุณผู้ชมดูภาพ close up แบบใกล้ๆ รอบๆตัวเครื่องว่าเขาออกแบบมาได้สวยแค่ไหน นี่แล้วตัวเครื่องนะครับยังมีความบางและเบามากๆ บางเพียง 1.79 เซนติเมตรและมีน้ำหนักเบาเพียง 1.6 กิโลกรัมเท่านั้น เขามี 2 สีให้เลือกครับ นั่นก็คือสี Moonlight White นะครับ ตัวนี้เป็นสีขาวสวยมากๆเลย และอีกสีหนึ่งคือสี Eclipse Grey คือตัวที่ผมวางอยู่นี้นะครับ เป็นสีเทาแบบเข้มๆดุดัน ความพิเศษอยู่ที่ฝาหลังเครื่องครับ นี่คือชุดไฟ LED ที่ชื่อว่า Anime Matrix นะครับ เป็นเทคนิคในการฝังหลอด LED จำนวน 1,215 ดวง แล้วแสดงผลผ่านรูเล็กๆ บนฝาหลังที่ใช้วิธีการเจาะด้วยการทำ CNC ทั้งหมด 6,536 รูนะครับ แสดงผลเป็นแอนิเมชันเป็น pattern ต่างๆ เคลื่อนไหวไปมาสวยงามมีทั้งโลโก้ หรือจะใส่เป็นข้อความของคุณเองก็ได้ สวยงามมากๆเลยครับ ทั้งสองสีนะครับมีดีไซน์ที่เรียบหรูแต่โดดเด่น เหมาะสำหรับในการใช้งานทุกโอกาสและทุกๆหน้าที่เลยนะครับ คุณจะใช้งานในสำนักงาน present งานในที่ประชุมก็ดูเป็นทางการดี หรือจะใช้เพื่อความบันเทิงเล่นเกมกับเพื่อนก็ดูหวือหวา เห็นตัวเครื่องเขาบางเบาแบบนี้นะครับ มีแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้ยาวนานถึง 10 ชั่วโมงเลยนะครับ และยังรองรับการชาร์จผ่านทาง USB Type C แบบ Power Delivery มันทำให้คุณมีออปชันในการชาร์จมากขึ้นครับ คุณจะชาร์จด้วย Power Bank ที่มีวัตต์สูงๆก็ได้ หรือจะเลือกอะแดปเตอร์ชาร์จแบบ PD 65 วัตต์ที่คุณชื่นชอบในการพกพาทำให้เรื่องของการพกพานั้นไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป 2. ตัวเล็กแต่สเปคอัดแน่น ASUS ROG Zephyrus G14 ตัวนี้นะครับ ถือเป็น gaming โน้ตบุ๊กที่มีขนาดหน้าจอ 14 นิ้วที่ทรงพลังที่สุดเลย ที่พูดแบบนี้เพราะว่าเขามีออปชันในการเลือกสเปคนะครับ แบบสุดๆไปเลย คุณสามารถเลือกสเปคได้ตั้งแต่ CPU คุณเลือกได้ถึง AMD Ryzen 9 4900HS นะครับ โอ้โห CPU ตัวนี้ผมบอกเลยนะครับว่าเครื่องเดสก์ท็อปบางตัวอายนะครับ โอ้โห แรงมากๆ การ์ดจอครับ คุณเลือกได้ถึง NVIDIA GeForce RTX 2060 เกมระดับเทพๆ ระดับท็อปๆ เล่นได้สบาย frame rate สวยสดงดงามนะครับ RAM อัดได้สูงสุด 32 กิก SSD ได้สูงสุด1 เทราไบต์ทั้งหมดนี้อัดเข้ามาอยู่ในเครื่องบางเบา ขนาดหน้าจอแค่ 14 นิ้ว นี่แหละคือ gaming โน้ตบุ๊กจอ 14 ที่ทรงพลังที่สุดแล้ว 3. หน้าจอแสดงผลที่ยอดเยี่ยม ASUS ROG Zephyrus G14 เป็นโน้ตบุ๊กที่มีหน้าจอที่ยอดเยี่ยมสำหรับการเล่นเกมและการทำงานในระดับมืออาชีพ ด้วยหน้าจอแบบ IPS ขนาด 14 นิ้วนะครับ กับ 2 ออปชันให้คุณเลือกครับ ถ้าคุณต้องการหน้าจอที่มีความละเอียดสูง ให้คุณเลือกจอแบบ 2K Refresh Rate 60 Hz หรือถ้าหากคุณต้องการจอที่เล่นเกมได้ลื่นไหล ก็ให้เลือกหน้าจอแบบ Full HD ที่มี refresh rate 120 Hz ครับ โดยที่จอทั้งสองแบบนี้นะครับได้รับการจูนสีมาจากโรงงานนะครับหรือที่เรียกว่า Color Calibration โดยให้ความถูกต้องและความแม่นยำของค่าสีในระดับ Pantone Validated เลยนะครับ ทีนี้งานตกแต่งภาพหรืองานออกแบบ คุณก็สามารถทำงานได้โดยที่ไม่ผิดเพี้ยน 4. ระบบระบายความร้อนประสิทธิภาพสูง สิ่งสำคัญที่สุดของ gaming โน้ตบุ๊กก็คือระบบระบายความร้อนครับ ASUS ROG Zephyrus G14 รุ่นนี้นะครับ ใช้ระบบระบายความร้อน ROG Intelligent Cooling เป็นชุดพัดลมระบายความร้อนแบบคู่ครับ โดยที่พัดลมทั้ง 2 ตัวนี้จะแยกกันทำงานเลยนะครับ ชุดหนึ่งระบายความร้อน CPU อีกชุดหนึ่งระบายความร้อน GPU แยกกันสองข้างออกซ้ายขวาไปเลย เพื่อลดความร้อนสะสม และตัวใบพัดที่เขาใช้นะครับจะเป็นใบพัดแบบ N-Blade มีจำนวนใบมากถึง 81 ใบ ช่วยรีดลมได้ดีนะครับ และมีเสียงที่เงียบด้วย ทั้งหมดนี้ถูกควบคุมการทำงานด้วยซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า Armoury Crate ครับ ให้คุณเลือกโหมดระบายความร้อนได้ตามความต้องการเลย เล่นเกมอยู่เปิด Turbo Mode เลยครับ ระบายความร้อนแบบเต็มที่
Yes.
นั่งทำงานต้องการความเงียบสงบ เปิด Silent Mode ครับ พัดลมจะทำงานแบบเบาๆ นี่ และทีเด็ดของรุ่นนี้คือดีไซน์ของการออกแบบตัวเครื่องครับ นี่คือการเปิดฝาหน้าจอเครื่องแบบ Ergo Lift ครับ ตัวเครื่องจะยกขึ้น 3 องศา ซึ่งการยกขึ้นของตัวเครื่องเนี่ยมีประโยชน์มากเลยนะครับ 1 คือทำให้คีย์บอร์ดชันขึ้น พิมพ์ได้ง่ายขึ้น 2 มีช่องว่างเกิดขึ้นใต้ตัวเครื่องครับทำให้ระบายความร้อนเอาลมร้อนออกจากตัวเครื่องได้ดียิ่งขึ้น 5. มีสเปคให้เลือกหลากหลายราคา การเลือกซื้อโน้ตบุ๊กของเรานะครับจะไม่ยุ่งยากอีกต่อไป เพราะว่า ASUS ROG Zephyrus G14 เป็น gaming โน้ตบุ๊กที่มีสเปคให้คุณเลือกได้ตามความต้องการเลยนะครับ คุณอยากได้ CPU อะไรล่ะ มีให้เลือกตั้งแต่ AMD Ryzen 5 Ryzen 7 ไปจนถึง Ryzen 9 การ์ดจอคุณอยากได้รุ่นไหนล่ะ มีให้เลือกตั้งแต่ NVIDIA GeForce GTX 1650 ไปจนถึง RTX 2060 เลย อยากได้ระดับไหนเลือกเลยนะครับ ดูคลิปนี้จบแล้วคุณก็จะเข้าใจได้เลยว่า ไม่ต้องเลือกอีกต่อไปว่าจะเอาโน้ตบุ๊กทำงานหรือโน้ตบุ๊ก gaming เพราะว่าโน้ตบุ๊กเครื่องเดียวสามารถเป็นทุกอย่างให้คุณได้เลย นี่แหละครับคือเหตุผลที่คุณต้องเลือก ASUS ROG Zephyrus G14 เครื่องนี้